เอาละครับต่อไปจะเป็นการเดินแบบนะครับเรามาดูกันซิว่านายแบบของเราท่านแรกจะเป็นใครไปพบกันเลย
Music
ไป ไป โอเค และนี่คือน้องประโคนชัยเป็นแชมป์ปีที่แล้ว
จิกไปตาจิกไป ตาจิกไป
ทำเป็นคลื่นทำเป็นคลื่น
นี่
จิกไป เดี๋ยวนี่กล้องอยู่นี่ จิกแต่ผู้ชาย มึงมองทะลุไปนู่น
พบกับนายแบบท่านต่อไปครับผมถุงทองขนอง การเยื้องย่างของน้อง
ดีลูก ดีลูก
ไหนเป็นฟังดู
ต่อไปจะให้ผู้เข้าประกวดนะครับมาแสดงซีนอารมณ์ให้เราดูนะฮะคนแรกเลยฮะเชิญเลยครับ
ออกไปลูก
เรียมไหม ตั้งแต่มึงจากกูไป กูยังเจ็บใจไม่หาย คำที่มึงประนามกู มึงว่ากูจน คำก็จน สองคำก็จน กูอยากรู้ คนจนเป็นยังไง ก็ไม่มีกินนะสิ เรียม
ตายได้สองตัวด้วย
โอ้เจ้าหน้ามน คนจนเจ้ารับไม่ได้ ไปเลย กูจะรอมึงอยู่ทุ่งบางกะปิแห่งนี้ ขอบคุณครับ
และนี่คือซีนอารมณ์นะครับของน้องสเมลผู้เข้าประกวดท่านต่อไปเชิญครับ
ทำได้จะลูกสเมล
หนูไม่รู้ หนูไม่รู้ว่าหนูอยู่ที่ไหนแม่ ที่นี่มันมืดๆด้วย
นี่วัวหลงฝูงเหรอคะเนี่ย
เขาอินอยู่
โอเค
โอเคดี
ใช้ได้เก่งเก่งเก่ง ขอเชิญคนที่สามเลย
ผู้ประกวดท่านต่อไปเชิญฮะ
ที่นะลูกครับจิกตาโชว์ลูก จิกตาจิกจิกดีดีจิกปากต่อจิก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 พอลูก
โอ้โหมืออาชีพจริงๆ
หัวเราะแบบมีความสุข มีความสุข
ZENSE ขึ้นชื่อว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัสซัส ENSE ถ้าบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัสซัส ENSE ใครบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัส ENSE ก็พวกเรานั้นทำรายการทีวี เซนทีวี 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 เซนทีวี